Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงสปริงนะคะ บรรยากาศก็จะน่าอยู่มากเลยค่ะเมืองเพนซิลเวเนีย ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวช่วงอากาศดีๆ ก็แนะนำช่วงนี้เลยค่ะ มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยอากาศดีดอกไม้สวยค่ะ อีกหน่อย น่าจะไม่เกินเดือนหนึ่งดอกซากุระก็จะออกแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ลูกชายก็เข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ โตไวมากก็จะพาไปซื้อรองเท้าค่ะ ต้องพาลูกไปซื้อรองเท้า ซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนเซตเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันใส่ไม่สบายแล้วอะไรเงี้ย พ่อเขาก็หยุดด้วยก็ได้พาไป อากาศแบบนี้เนาะ ช่วง อากาศดีๆแบบนี้คิดถึงบ้านเนาะคิดถึงเมืองไทย นานมากแล้วค่ะไม่ได้กลับเมืองไทย รู้สึกว่าจะเข้าปีที่7แล้วนะคะเพื่อนๆ พอจะสีเอ่ยปากบอกแม่ว่าเออเดี๋ยวปีหน้าจะกลับแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าพ่อกับแม่นี่จะแก่มากแล้วสงสาร ไม่อยากจะ กลับไปหาพ่อแม่ตอนที่เขาแบบว่า กินอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยอยากจะกลับไป คืออย่างนี้ที่จุสีไม่ได้มีโอกาสกลับเมืองไทยเลยเพราะว่า จุสีทำบ้านนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ช่วงที่ลูกเปิดเทอมปิดเทอมเนี่ย ก็เป็นช่วงที่จุสีหาเงินได้ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆเป็นช่วงหน้าร้อน แล้วก็ ทำบ้านด้วยซื้อที่ด้วยอะไรเงี้ย ก็อยากจะ ทำให้มันเสร็จแล้วแต่ว่า ถ้าเราจะคิดว่าจะทำบ้านให้มันเสร็จอะไรเงี้ยปีหนึ่ง ก็เลยคิดว่าโอ้ มันคงจะนานไปคงจะไม่ได้กลับมันจะ10 ปีแล้วมั้งอะไรพ่อแม่ก็คงจะแก่ไปกว่านี้อะไรเงี้ย ก็เลยบอกแม่ว่า เดี๋ยวบ้านข้างบนน่ะทำเสร็จไปแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยว พักก่อนสัก 2-3 ปี เดี๋ยวปีนี้จะเก็บตังค์ไว้กลับเมืองไทยปีหน้า อือฮึเพราะว่ากลับเมืองไทยทีนึงก็ต้องใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนเพราะว่าเรากลับกัน3 คนแล้วก็ พอกลับไปเราก็อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่เนาะเราก็อยากจะเผื่อตังค์ไว้อยากจะ ไหนจะต้องซื้ออันนู้นอันนี้ให้พ่อแม่อะไรเงี้ยของฝากกับทุกคนอะไรเงี้ยเราก็อยากจะ พาทุกคนไปกินของอร่อยๆแล้วก็อยากจะไปเลี้ยงข้าวหลายๆคนเนาะก็ไม่อยากจะกลับแบบอัตคัดอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยจะขอเวลาแม่ว่าเก็บตังค์หน่อยอะไรเงี้ย แม่ก็สงสัยก็ดีใจเนาะพี่สาวบอกว่า รู้ไหมแม่ ไปประกาศหมดแล้วนะอะไรเงี้ย ว่า หลานจะกลับมาปีหน้านะอะไรเงี้ยไปนั่นจะกลับมาปีหน้าพอได้ยินแบบนี้แล้วก็แบบก็รู้สึกผิดยังไงไม่รู้อะสงสารจังเลยอะรู้สึกเสียใจอะที่เราไม่ได้ กลับตั้งหลายปีแต่จริงๆ plan ว่าจะกลับตอนตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วนะคะทุกคนแล้วทีนี้ มาเจอโควิด เรามาเจอโควิดเราก็เลยบอกว่าโอเคเอาเงินที่เราจะ plan ว่า จะมาทำบ้านจะ กลับเมืองไทยอ่ะเอามาทำบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยสีก็เลยเอาเงินไปสร้างบ้าน พอสร้างบ้านมันเตลิดเปิดเปิงมากเลยค่ะทุกคน เกือบหมดตูดนะพูดเลย แล้วเป็นช่วงสร้างบ้านนะมีพี่เขามา ขอให้ซื้อที่ช่วยซื้อที่ให้อะไรเงี้ย ก็เลยเอาเงินไปซื้อที่ด้วยสร้างบ้านด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลย ไปกันใหญ่เลยอ่ะ ก็เลยไม่มีตังค์สำหรับที่จะไป กลับเมืองไทยอะไรเงี้ย พูดง่ายๆ คือเราไม่อยากจะไปแบบอัตคัดอ่ะ เพราะว่าเจสซี่ก็ไม่ได้รวยเนาะ สามีก็ไม่ได้รวยมาก เราก็ไม่อยากจะใช้เงินที่มันผิดแบบ คือ เงินเจสซี่จะแบ่งเงินเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เงินสำหรับลูกการศึกษาของลูก เงินสำหรับบ้าน เงินสำหรับ เกษียณ แล้วก็เงินสำหรับเที่ยว เงินสำหรับ จิปาถะ จิปาถะนี่คือเป็นพวกที่แบบว่า อาจจะเอาไปซื้อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็เงินสำหรับเที่ยวก็คือเงินสำหรับเที่ยวนะคะ แล้วก็ เงิน สำหรับ จิปาถะนี่ก็คือเจสซี่ก็อาจจะไปลงทุนนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ย เอาไปทำ เพราะว่าเงินสำหรับเอาไปทำบ้านนี่เป็นเงินจิปาถะที่เราออมไว้สำหรับ เราจะไปทำอะไรไหม เป็นให้มันเกิดผลอะไรเงี้ย มันไม่มีแล้วอ่ะ <laughs> ก็เลย ลองเก็บใหม่ปีนี้ ตั้งหน้าตั้งตาเก็บใหม่ เราไม่อยากจะไปดึงเงินเกษียณหรือเงินการศึกษาลูกมาใช้ ก็ต้อง ทำอะไรให้มัน เป็น ชิ้นเป็นอันนะเนาะ จะได้ไม่ลำบาก เพราะจูสีนี่จะแพลนไว้ คือคนมันเคยลำบากอะทุกคน จูสีเคยกินข้าวกับ ตำตะไคร้ใส่ เรียกอะไรนะ ใส่เกลือ กินกับข้าวสวยนี่เพราะไม่มีเงินซื้อข้าวเหนียว แล้วก็ เราเคยผ่านความลำบาก ยากลำบากมา อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะทุกคน จูสีเลยไม่อยากจะกลับไปมีชีวิตแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตว่ามันเป็นยังไง วันหนึ่ง เราอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีสามี ไม่มีใครมาช่วยเรา คือจูสีอยู่อเมริกาไม่มีใครจริงๆนะคะทุกคน นอกจากตะบีแล้ว กับแบนดอนนี่คือจูสีไม่มีใครเลยนะคะ เพราะว่า ญาติทางฝ่ายสามีเนี่ย ก็มีพี่ชายเขา น้องชาย น้องสาวเขา แล้วก็แม่เขา คือพึ่งไม่ได้เลยนะคะทุกคน เราจะไปพึ่งอะไรเขาไม่ได้เลยเรื่องเงินอะ แต่เรื่องอื่นเราก็ไม่รู้นะ แต่เรา เท่าที่ผ่านมาเราพึ่งเขาไม่ได้ เราก็เลยจำในใจเราไว้อะ เราก็เลยจดบันทึกไว้ว่า เราจะต้องมีแพลนอันนี้นี่นะก็คือจะต้องดูแลรักษาตัวเองให้มากที่สุดอะ อันนี้ก็แม่ก็